สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำวันที่ 16 เดือนมิถุนายนนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You นะครับนักลงทุนกับโปรโมชั่นใหม่เช่นเดียวกันครับเทรดดีมีรางวัลเทรดสุดปังรับทริปสุดฟินใครสนใจอยากจะบินไปต่างประเทศขอเรียนเชิญครับคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่าง ATMX นะครับนักลงทุนตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่เครดิตโบนัส 50 เหรียญเลยเพียงแค่ฝากเงินขั้นต่ำ 300 เหรียญเทรดได้ครบ 3 หลอดครับทุกท่านใครสนใจรายละเอียดและ LINE ID อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกัน XM โปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวเยอะมากๆและก็คุ้มมากด้วยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับเรามาดูบทความจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจกันเลยนะครับเป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายทางด้านการเงินเงินเฟ้อและก็ความเสี่ยงด้านเครดิต เงินเฟ้อเป้าหมายทางการเงินและความเสี่ยงด้านเครดิตในสัปดาห์นี้พักจากเรื่องเศรษฐกิจหนักๆมาเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันในหมู่นักลงทุนที่นิยมลงทุนในหุ้นกู้กันครับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในที่สุดก็ดูเหมือนจะส่งผ่านมายังเมืองไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยล่าสุดแล้วเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมของไทยเร่งตัวแตะระดับ 7.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าและก็เป็นอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตราคาน้ำมันในปี 2008 และในครั้งนี้แม้จะมีปัญหามาจากด้านอุปทานเป็นหลักเช่นเดียวกันครับทุกท่าน ดูเหมือนว่าเพียงพอที่จะทำให้คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของไทยเนี่ยส่งสัญญาณลดความผ่อนคลายของนโยบายการเงินลงเพื่อลดแรงกดดันด้านเงินเฟ้อนอกจากนั้นค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายๆส่วนรวมถึงเงินเฟ้อที่ทรงตัวสูงมาหลายเดือนยังทำให้นักลงทุนหลายๆคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับผลตอบแทนของการลงทุนเนื่องจากดูเหมือนว่าผลตอบแทนในช่วง 3-5% จากหุ้นกู้อาจจะดูไม่เพียงพอเป็นอย่างมากเลยหากเทียบกับเงินเฟ้อในระดับ 7-8% และหากสถานการณ์เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่องก็จะทำให้เงินออมไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายได้ในอนาคต โดยในหลายช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นกู้เนี่ยค่อนข้างคึกคักเลยทั้งกลุ่มที่มีอันดับความน่าเชื่อถือดีและกลุ่มที่ถัดลงไปรวมถึงกลุ่มที่ไม่มีอันดับความน่าเชื่อถือด้วยโดยบริษัทต่างๆเร่งออกหุ้นกู้เพื่อจำกัดต้นทุนดอกเบี้ยจากแนวโน้มดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตทำให้มีหุ้นกู้ออกใหม่มากมายเลยเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอันดับความน่าเชื่อถือไม่สูงนักหรือไม่มีอันดับความน่าเชื่อถือเลยเป็นกลุ่มสร้างแรงจูงใจให้กับนักทุนมากขึ้นในปัจจุบันเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยดูเหมือนจะไม่แตกต่างจากเงินเฟ้อมากนัก คำถามสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยควรจะเพิ่มความเสี่ยงด้านเครดิตหรือไม่ เนื่องจากเงินเฟ้อทำให้ผลตอบแทนที่แท้จริงของเราลดลง และก็ถึงเป้าหมายทางการเงินช้าลง และเรานะครับอาจจะต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้น เมื่อเทียบกับปีก่อน หลังจากราคาสินค้าข้าวของต่างๆ ปรับตัวขึ้นมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และอาจจะไม่ได้ลดลงอีกแล้วในอนาคต การลงทุนในกลุ่มนี้แม้ว่าจะให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงด้านการผิดนัดชำระหนี้ หรือที่เรียกกันว่า credit risk ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกคน โดยเฉพาะในภาวะที่แนวโน้มเศรษฐกิจไทย อาจจะชะลอตัวลงภายใต้ข้อจำกัดที่ว่าเศรษฐกิจเองยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ไปถึงระดับก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปี 2019 เสียด้วยซ้ำในช่วงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับแน่นอนว่าความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทต่างๆ ก็ลดลงไปด้วย ดังนั้นการเพิ่มความเสี่ยงในส่วนนี้จำเป็นจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เนื่องจากความต้องการผลตอบแทนส่วนเพิ่มในระยะสั้น อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงในระยะยาวของเงินลงทุนของเราได้ หรือหากต้องการจะลงทุนก็จะจำเป็นนะครับต้องบริหารการกระจุกตัวให้อย่างดี ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะเห็นบริษัทล้มละลายเป็นโดมิโนเหมือนวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงในอดีต แต่เรากำลังพูดถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจในภาพรวม ที่อาจจะส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ พื้นฐานของการบริหารพอร์ตการลงทุนส่วนบุคคลนะครับนั่นคือการที่พอร์ตการลงทุนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่ควรสอดคล้องกับสถานการณ์การเงินส่วนบุคคล และภาวะตลาดการเงินในขณะนั้นๆ ซึ่งคำตอบง่ายๆในปัจจุบันดูเหมือนว่าทั้งสองปัจจัยในภาพรวมจะดูแย่ลงในระยะสั้น หรืออย่างน้อยจนกว่าความชัดเจนเรื่องแนวโน้มเงินเฟ้อจะลดลงบ้าง นี่ยังไม่นับรวมเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เงินส่วนบุคคลจากการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับภาวะตลาดการเงินในปัจจุบันเองเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยให้นักลงทุนเพิ่มระดับความเสี่ยงเท่าใดนัก ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัย สินทรัพย์เสี่ยง หรือแม้แต่การลงทุนทางเลือกต่างๆ จากแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอลงอย่างแรงขออภัยครับชะลอลงจากแรงกดดันด้านของเงินเฟ้อนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับที่ทางนักวิเคราะห์เขาได้ออกมาอธิบายครับถึงความเสี่ยงที่นักลงทุนคนไหนก็ตามที่กำลังมองหาว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ ที่มีความเสี่ยงน้อยๆอย่างเช่นในส่วนของพวก ตราสารหนี้ต่างๆนะครับแต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ก็คงจะไม่เท่ากับในส่วนของดัชนีหุ้นต่างๆยังไงก็ตามครับนักลงทุนจับตาดูกันให้ดีๆนี่คือสิ่งที่เราได้นำมาเสนอกันครับทุกท่านขอบพระคุณครับ